แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ
ครับ
มีเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่ง
เฮ้ยอะไรนี่นี่แค่ฟังผมก็เซอร์ไพรส์แล้วนะ
อืมมีเซอร์ไพรส์กว่านี้
มีอีกเหรอ อะ
เดี๋ยวให้เขา
อย่าบอกนะ
ฮะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกว่า
ใครใครอะไรเหรอ
ฮะ
อย่าบอกว่า เราจะเชิญ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เราจะเชิญเขามานะอโมริมอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์เลย
เอามาทำไมวะ
เออมามาใหม่มา
นั่ง
เดี๋ยว
เนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลย
เครื่องตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เอา intro เข้ามาเลยแล้วกัน intro เข้ามาเลยแล้วกันมา
อืม
เฮ้ยเสียงกีตาร์มาโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์อ่ะไอ้เซอร์ไพรส์จริง
ขอบคุณนะคะ
อืม
ดำไป
เชิญค่ะ
โอ้โหตกใจหมดเลยดำ
ดำ ออกไป ไอ้ดำออกไป
เมื่อกี้บอกเซอร์ไพรส์กูนึกว่านายกอุ๊งอิ๊ง
โห
โอ้โห
ฮะ
ผมไม่สบายอยู่ให้เขา
เออ
admit ไปก่อน
นี่
อยู่ขออยู่ด้วยคน
ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วย
ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
นี่คุณสามารถแบลอดีตนางเอกช่องเจ็ดมาได้เหรอเนี่ยโอ้โห
อะไรพี่แจ๊กกี้
น้องนินเขาเคยเล่นละครช่องเจ็ดนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ปีสองพันถ้วน
เพื่อคุณเลย
เออ
โอ้
อืมเคยเป็นนางเอกละครช่อง
เรื่องอะไรคะพี่นิน
เออด้วยเออ
เจ็ด
ปีสองพันน้องฟางโกะเกิดหรือยังคะเนี่ย
เออ
เออเฮ้ย
<laughs> เกิดแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้อดีตนางเอกช่องเจ็ดอันนี้อดีตตัวโกงช่องเจ็ด
อ่
อื
คอยค
า
ม
อยปั้มนางเอก
โอ้
โอเคป่ะ
โหจิตใจ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
จิตใจ
โอเค
จิตใจที่โหดเหลือเกิน
หัวเราะหัวเราะชอบเลย
เออวันนี้เอามาเพื่อมาเซอร์ไพรส์เขาแสดงความยินดีกับเขา
ครับผม
โอ้โห
เพราะว่าเขาได้แชมป์เออแล้วนินก็
อืม
เออ
เป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่แล้วด้วย
ครับ
เออ
อืม
อ่ะ
นินเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วใครเป็นแฟนนิน
นี่เลยคุณนี่ คุณนี่ผิวจริงคนนี้
หยอดเขาเรียกว่าหยอดเขาเรียกว่าหยอด
จริงไหม
เออแล้วแล้ว
อ่ามีหยอดมีหยอด
เดี๋ยวนะคะอันนี้ผู้ดำเนินรายการหรือนักแบดคะเนี่ย
พอ เออหยอดเก่ง
โอ้ นักวอลเล่ครับนักวอลเล่นักวอลเล่นักวอลเล่ก็หยอดได้
เออ แล้วเวลาเนี่ยเขามีความสุขนะเขาชอบยิ้มโชว์เขี้ยวเสน่ห์นะ
อ่า
ผมไม่ยิ้มให้หรอก
ปกติก็จะ